ใหม่กำลังฮิตสูตรใหม่กำลังฮิต นี่
เอาฮะเสียงแน่นอน เอาไง
ขั่วตะไคร้ครับผม สูตรใหม่ครับผม
เฮ็ดให้เรื่อยๆ
แนวแนวแนวคนเลย
มีคนอยู่ทางนี้ไปเรียก ใจเย็น
ขั่วตะไคร้ครับ
มันบ่ได้ฟังได้ฟัง
หอมครับหอม
เฮ็ดเสียงเย็นเสียเลย
มันจะได้หอมแห้งเลยนี่ขั่วตะไคร้ก่อนตำ แม่นบ่น้อง สูตร
สุดยอดแล้ว
สูตรมาแต่ไสนี่ สูตร สูตรคิดเองครับผม
กำลังคิดพ่อ
สูตรสูตรเราก็คิดพ้อ <laughs> เอ้า หอมนี่บ่มาใส่นำกันบ่
ใส่พริกแก้วมันเดียว
หึ
ตัวอย่างมันอะไร
ทีละอย่าง
น้องแก้วมันเดียว
ขั่วจนมันไหม้พู้นล่ะคือ เขาบ่ทันบอกปรุง
ว่าว่าหอมทำ
เอาแล้วบ่ เดี๋ยวนะครับเอาส่ำมันหอม
เอาพริกไปขั่วพริกมัน
อื้อหือ
เดี๋ยวจะโขกกัน
ใส่โคก
ไปไป
มา
เอาพริก
นี่บ่
เป็นของ
เทเลยแม่นบ่นี่
บ่มันก็บ่ได้บังคับ
คือ ตัวนี้บ่ได้ใส่ก้อยบ่
บ่
ถาม
ตัวนี้เอากระทะน้ำนี่เป็นไง
โอ้มาตายเลย
<laughs> เสียบตัวนี้
เจ็บต่อสิ เจ็บอยู่
ขั่วพริกต่อ
เทอันนี้ของผม
คนมันออกไปก่อน ข้าววันนี้
อืม
ยกมันเลยอ่ะ
เออ
มันคงจะลงมาให้
เก็บนำเด้อตัวนี้มันเหี่ย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าครับบักพริกนี่
ได้เจ็บขา
เป็นการต่ำหมอฮะ
ไว้พอดีแล้วพากันไปหาหมอ ถึงห้าหมอไงครับ
ของแท้กระเทียมหอมหอมบัว ขั่วลงไป
เอาหรอบ่อันนึงเอาหรอบ่
เออแช่ก่อนก็ได้ อืม หอม
มันบ่ใหม่ง่ายคืออันนั้นเนาะ แล้ว
อืม
ตัวแม่มันกำลัง
อะไรบอก
กำลังยับยับ
ว่า
พอดีเลย เปียกมันฟูออกอยู่เนาะ
อืม ของหอม
เอาไปตาทั้งนั้น
พอแล้วพอ เอาแล้วครับขัวเสร็จเรียบร้อย เก็บคือเสียบแหน่จักหน่อย เรียบร้อย พริกข้าวคั่วหอม เทลงไป ข้าวคั่วบ่มีเด้อ
อืม หักวะ
<laughs> อืมหันมาทางนี้ก็คือปิ้ง
ใส่ครับ
ปิ้งรอรอก้อยก้อยใส่บักม่วง